ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับกับ อยู่ตอนนี้อยู่กับตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าเลยเรื่องซ่อนวันเอ็กทีวีนะครับ มันก็เสียงแหบไปหน่อย ก็ อยู่กับเกม Minecraft ตอนนี้ก็อยู่กับ Mob The Rise of Herobrine กับ Map The Rise of Herobrine นะครับเราก็จะลองเข้าไปกันเลยนะครับ เสียงจะดังหน่อยนะครับ มันหลอนหน่อยหน่อยนะครับ มันให้ของมาอยู่แล้วครับ แต่ถ้าอยากแบบ นี่ครับซอมบี้แมน ตาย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 กูชนะทั้งเกมมาแล้วมึงอย่ายุ่งกู ยุ่งมึงอะไรเรื่องของกู เรื่องของกู เย้ได้แค่แหละด้วย คือว่า ผมจะเถื่อนหน่อย นี่คือ mod Too Many Item นะครับ อืมเปิดมาเจอ น่าจะมาเนี่ย แล้วก็จะผมก็จะเสกของผมเถื่อน มันก็เสกแค่นั้นแหละ อาหาร ว้าวสเต็ก กับ ธนู แค่นี้ครับ อืม อืม ร้อยอาวุธพิฆาตฉัน อย่าให้มันตกลาวา ก็พอแล้วอ้าชีต เอือตายเลย ออกมานี่ยังไงอะ ชิด อ๋อตายแล้วจะมานี่รู้แล้ว พยายามอย่าให้ตายเนี่ยครับ พอท่อนนั้นนะครับพอท่อนตรงเอดาบหินผมมาผมมาได้ไงก็คือตรงท่อน โอ๊ยโอ๊ยติเอือตายเลย โหดจริงๆ โอ้ยไม่มีดาบเพชรเลย อย่างนี้ต้องเถื่อนครับอย่างนี้ต้องเถื่อน อย่างนี้ต้องเถื่อนอย่างนี้เถื่อน ต้องเถื่อนต้องเถื่อนต้องเถื่อนไม่เถื่อนไม่ได้ ตายตายตายเว้ย ดาบเพชรอ้ว จึ๊บเก็บ อ้าวติดไฟ วิ่งกดไรเดอร์วายอ่าเออ มีการให้กูเสกของไหมเนี่ย เสกของกูจะเสกของ ไป เสกของก็ไม่เสกของ ก็ไม่เสกของ โอ้ยอย่ายุ่งกับกู กูจะเสกของไอ้เหี้ย ไม่มีอาวุธเลยไม่น่าตกลาวาเลย มีดาบเพชรนะหรอมีดาบเพชรก็จะโหดไง อีหมูซอมบี้ อืมอืม อืมเก็บกดไว้นาน เรียบร้อย วัดอะไรฮีโร่บาย โอ้ชิต ได้เวลา เถื่อน เถื่อนแล้ว โนมาให้โก ขึ้นมาหาแปะ กูจะเถื่อนในไม่ช้า อาหารอาหาร นี่ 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 เฟี้ยวเถื่อนสุดแล้ว ดาบเพชรกูอยู่ไหน อยู่นั่น อืมเก็บมา ดีมาก กดสิ นี่นะโน อ่าอาหาร ตรงนี้ ซอมบี้ใคร อยู่ไหน มา กินแป๊บ เรียง แถว หรอครับ หมา มึงมา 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 มา มา มึงมา อย่าสองนั้นมาเว้ย หนึ่งดอก หนึ่งดอก อ่าไม่โดน โอ้ยอยากกระตุกดิหนึ่งดอก หนึ่งดอก หนึ่งดอกไปซะมึง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง กลาง headshot เลย ปึ้ม บึ้ม บึ้ม headshot ไป ก็ถ้ามันเป็นตัวสีดำอย่างนี้ผมไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ มันเป็น bug bug ของเราเครื่องผม มันเป็นตัวแบบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้เนี่ยแหละครับ ผมเคยเห็นจริงๆครับ ถ้าใครเห็นจะไปดู YouTube ก็ได้นะครับ โอ๊ยเจ็บชิบ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะฮึบโดด โอ้ เล่นธนูเหรอเพื่อน เล่นธนูเหรอ บึ้ม headshot ยิงไม่โดนหรอก ตุ้ม ตุ้ม ลบ บึ้ม บึ้ม ตัวนี้จะอึดหน่อยนะครับ มันเป็นตัวผสมเหมือนอึด โอ้ย กินเนื้อแป๊บ บึบ โลบายจะสู้ตรงๆก็ได้ โอ้ย นี่แล้ว โอ้ย ใจยังสู้ไม่สมเป็นลูกผู้ชายเลย เออ เออ ไม่โดน เออโอ้ย จะจะเหลือเป็ดออฟตอนนี้ อือหือ หวัดดี หวัดดี อะไรหวัดดีเว้ย เออเอาไปจองซะเออ headshot เออ กินแป๊บ เฮ้ย กินก่อน กินก่อน ยิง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 อย่ายิงอย่ายิงกินก่อน ยิงให้โดนสิ ไอ้กาก ไอ้กาก อ้าว กากไม่ใช่เหรอ ยิงไม่โดนสักดอกเลย เฮ้ย เชี่ยอะไร ฮีโร่บาย ตอนนี้มันไม่มีชุดชุดชุด ชุดชุดชุด ยิงให้โดนสิ เอาแมงมุมมาจากไหน ไอ้เชี่ย เอ้า ชนะเฉย เอ้า งง แมงมุมมา ไม่ได้ฆ่าฮีโร่บายฆ่าแมงมุมชนะเฉย เถื่อนว่ะ เพลงโคตรมันเลยครับ โย โย ถ้าโหลด ถ้าโหลดเอเว็บนี้ ไม่ใช่เว็บนี้ดิ ถ้าโหลด mod นี้นะคะ มันจะแถมอะไรนะ แถมเพลงนี้ด้วย แถมหลายเพลงด้วย แต่ผมเล็บลบเพลงที่มันไม่มันออกแล้วลบเอาเอาเพลงนี้เข้านะครับ โย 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 ไปครับ ลุยต่อ ข้างนอกมีอะไร อย่าไปกลัว วู้ฮู้ก็ขอจบ part เพียงเท่านี้นะครับ you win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  ว้าก็ขอจบ part เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็น mod นะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์นะครับ ถ้าไม่ชอบก็กดแชร์นะครับ ตอนนี้ก็ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ผมจะทำไม่ไม่ดีตอนนี้ก็เป็นแบบโหลดใน Play Store นะครับ เขียนตัว The Leap of Hero by ใน Play Store นะครับ นี่ก็คือบักไดมอนด์เถื่อนเป็นไงเถื่อนเถื่อนโหดแล้ว ก็จบ part เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย โอ้ย โอ้ เพลงดับเลย